บรรยากาศนะฮะการจับฉลากนะครับ ที่บ่อที่นี่ครับผม ประมาณ70แพนะครับ เสียละ 1,500 บาท บริเวณที่ถ่ายทำนะครับบ้านดอนเกษตรตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมาครับผม
เอาแล้วครับความวุ่นวาย
รถยนต์นะฮะจอดสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง ขออนุญาตไม่ซูมครับเพราะว่าฝนตกมือซ้ายผมถือร่ม ฝั่งด้านนู้นครับพี่น้อง รถจอดแถวนู่นครับเรียงรายสุด ตลอดแนว ป่าอ้อย
มานี่เบิดเลย
ผมเห็นแต่ผมเอาซื้อได้เห็นหน้ามันนะอยู่11 คน ได้เห็นหน้ามันนะ
มาพี่เบิร์ดเด้อมาพี่เบิร์ดเด้อ
แล้วใครอยากเปียกแล้ว
มาพี่เบิร์ดเพราะว่าทีม
มุมนี้คือมุมส่งเสียงครับ คือเรียกไปด้านนู้นครับพี่น้อง
ของเราไม่ต้องมาแล้ว
แต่ว่ามี
จ้าขอบคุณค่ะ
8 คนลงถึง8 คน
ถ้าคนเต็มกรรมการไม่ให้ลง
ดีแล้ว
ก็ต้องลงต้องลงไปโลด มันมีวุ่นวาย
บ่มีผมไม่มีอันนี้ผมไม่ได้ผม
ถวายรับด้วยรถ
ลืมนะ
เป็นคนไม่ได้ยอมกรรมการแล้วอีก
กรรมการบ่มีรักปืนไม่ได้กรรมกร
ผมไม่ได้รู้ว่ามันเหลือที่อะไรกรรมการลง
เดี๋ยวไปเก็บเงินกัน
ผู้จัดก็จะมีนะครับของมันนั้นว่า ตอนนี้นะครับ ป๋าพงครับ
ว่า มันหมา
อาจจะมาเมื่อไหร่ไปเก็บพันของเด้อ นั่นเราดีใจให้
เกมาด้วย รู้แล้ว ว่าอยู่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันมันกับประมาณว่าลูกน้องเจ้าบ่เป็นเรื่อง
โอนมันก็รับเบิดแล้วล่ะมาเอาพ่อมา
ยาว ไปดึงนั่งร่องตัวนี้
เจ้าเอามาเตียนนี้เนี่ยมันมีตัวนี้ปะนั้น
ก็มีตัวนี้แล้ว
พี่ไก่นั่น32 โลยังตัวนี้ก็มูน่ะ
ไปดึงบึงนั่งร่องน้ำเขา
ไอ้เด่นยังไงเนี่ย
ก็เลยตัว
ไปดึงนั่งร่องเด็กปนิดหน่อย
แต่วันนี้ตัวหนึ่งเนาะนั่งร่องเนาะ
การบอลลงเบิดลงครั้งเดียวอดุลไอ้ดูตัวมาอดุลไม่ถือไม่ถือมาบ่
ตัวเดียวขอรอปนิดเนาะ
เจ้าลง
ปัญหาใส่ปลาแย่งเขากับปลาตันอีกเบิด3,000มาไปนั่น มันหมด
หนึ่งไปทางไหนหนึ่งอ่ะ
บรรยากาศนี้นะฮะกำลังชี้ แจ้งฉลากนะครับว่า เส้นแหจะลงหมายเลขที่เท่าไหร่
ตายไปเลย
เอามันต่อแล้วอ่ะ
มาท่านหอดตรงนี้ดิครับ บ้านตลาดที่กี่เขามาบ้าน
ชี้นิ้วสักครู่เมื่อกี้ใส่เสื้อสีเขียวนะเซนดุลนะครับหนึ่งในผู้จัด
จานตลาดนุจานตลาด
60เอาออกแถวละทุ่นไปดึงตัวอยู่นางรอง
เอากองหินออกนะตรงนี้บอกก่อนกองหินนะ
ไม่เดี๋ยวที่นี่
แล้วแต่คนชอบนะ
ชอบครับกองหินชอบนี่นี่มีแล้วนี่คนมุด
ได้
นี่คนมุดมีแล้วนี่
บ่หินเอาให้ผมอยู่ก็ได้หรอก
บางคนเอาบาทเดียว100 โลกองหินปีกายเลย
ไอ้ผมเรียน
ไปถูกอ่ะ
ว่า ไอ้ผมอยู่ในบ้านกองหินน่ะ
เรามาคุยกันเอา
บุบบุบวันลงไปเลย
แถวนี้มันเจ็ดเพราะว่าแถวนี้เห็น เพราะว่าเขาว่ามันวัดที่ผม ที่ว่าเขาแถวแรกเขาว่ามันเขาจะเอาออก
อันนี้บ้านของผมอันนี้ที่เทศตัวนี้
เส้น
3 เส้น
ไอ้เส้นนี่ ไอ้เส้นพี่เส้น 12
2ตัวนี้12
เอายังไงจะกล่าวว่ามันว่าเลย
60
เอาตามจุดนี่เลยผมมันแค่เจ็ดเอาออกแค่7 ทุ่น
ห้องต้น
7 ทุ่นถามว่า เอาออกตั้งวันไหนที่ว่าไม่สำคัญ
ผมมัน360เอ็นโมโน
เอาเฉลี่ยเลยเอาเฉลี่ยเลยแถว
โอ้ย
ไปแล้ว
13ก็เหลือ12 13ก็เหลือ12แค่นั้น11ก็เหลือ10แค่นั้นย่นไปเรื่อยย่นไปเรื่อย
1 2 3 4 5
ย่นได้เดี๋ยวแถวสุดท้ายไม่ต้องย่น
6 ทุ่น 7 ทุ่นนี่
แถวสุดท้ายไม่ต้องย่น
มันมี8 แถวน่ะ
นั่นแหละแถวสุดท้ายไม่ต้องย่น
แถวสุดท้ายไม่ต้องย่น
โอเคจบ73
73
เกิน
คือสรุปแล้วเป็นยังไงจะกล้าพูดไหม
ก็นั่นแหละย่นนั่นแหละ
ย่นแค่7แถวแรก
ย่น7แถว
ย่นไปไอ้ไปทางนู้นใช่ไหม
เอาหนึ่งเริ่มตอนนี้เลยไปเลย
เอาแค่7แถวใช่ไหม
ให้เขาทำทุนน่ะ แถวแรกที่จะพูด13 13เหลือ12เหลือ2ล่ะ13เหลือ12อันนั้นแถวอะไรก่อนย่นไปย่นไป
เดี๋ยวฉลากที่นี่เอาอีกนั่นมาผมเขียนให้ดูเอาเพราะว่ามันได้รู้เขียน
73คน
แผนที่
73
น้องปอน
เขียนเลย
ข้าวมันได้รู้ว่าชุดไหนอยู่ไหนพี่
มือฉลาก
ช่างอาก็คือหนึ่งในคณะกรรมการผู้จัดที่นี่นะครับ
กรรมการคนด้วยกันไม่ใช่ว่ากรรมการกระยาเดียว
กรรมการว่าแม่นหมาดิ
กรรมการว่าแม่นหมาหรอกครับ ลิงครับ
ถ้าจำทุนได้ว่ามีจักทุนน่ะคนจับ
โก้ไปไหนโก้ว่าไรนะกรรมการมันต้องคนละบัตร กรรมการต้องคนละบัตร ดุน
แถวสามมีจักทุน
3เหลือ12
แถวกลาง12
3 6
แถว3เหลือ12
2อ่ะ3 6
เหลือ12ใช่ไหม
คนนั้นออกเองยุนคุณวางเอแพ้วางนึงใช่ไหมแพ้เลยแพ้เจ้า12เหลือ11แพ้อยู่ที่โคกอ่ะ
เหลือเท่าไหร่อันนี้
เหลือ45 45
มีแพ้นะ
โอ้แม่16มีจักทุน
ก็อยากลงไปไว้เหรอมัน
ซูมไปนะครับช่างอากำลังเขียนตารางนะครับ
แต่สอบได้ที่เท่าไหร่
แถวที่6แถวที่6มีจักทุน
ตัวไทยกันชิดเลยลงไปเร็ว
ไหนพี่หมออยู่ไหนฮะ
สี่แล้วไม่ใช่นี่
ไหนพี่หมออยู่ไหนเก็บไว้พี่หมอกันอีกคนเดียว
อันนี้
คนเดียวผมมีคนเดียว
ถึงอะไรครับแถวที่7จักทุน
ไปน้ำกวนผมเลย
4
โอ้ยไปทางนี้มันแค่ที่เราแค่เหยียบตรง
เอาลงไปแล้วก็มั่วกันเนาะ
มันเร็วไปครับ
แต่คุ้มจะมีบัตรฟรีนะพี่เด้อ
ถึง73ก็ถูก
ไม่ได้ คุมก่อนคุมก่อน
ผมมีอะไรเร็วผมมีสัญลักษณ์นี่ โอ้ลา
เดี๋ยวผมขอรอว่าพยารอว่าเสียงหน่อง
เฮ้ยลอยไหนนะคือบอกงั้นหนูลูก
รอโทรมา
หนึ่งทางนี้ทางนี้
หนึ่งยาไปนู่น หนึ่งยาตามถนน
ตรงนี้เลย
แล้วจ่ายตังค์นี่เรียกจ่ายใช่ไหม
เอาบัตรที่12นะ
เอาทีละชุด
นี่หรอบัตรที่12
อ่านใจเงินแล้วเตียน
ก่อน ฉลากมานับก่อน
โอ้ยหอยคนอยู่นี่เพราะว่ามันหอยหมากันกันเนาะ
ช่างป๋องว่าไงนะช่างป๋อง
ครับผม
มาอยู่นี่เหมือนมาเลยนะ เหมือนอะไร ได้ยินนะได้ยิน
ฉลากมานับฉลากมานับก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนฉลากเอามานับ ฉลากเอามานับครับ
สังเกตนะครับ เส้นแห่ครับผม ใส่รองเท้าสีน้ำตาลเกือบทุกสีเกือบทุกท่านครับ รองเท้าสีน้ำตาลครับผม
ครับก็ได้เหรอครับพี่บอย
ผู้ใดคิดว่าที่ขึ้นก้อนมูยา ผมที่ขึ้นก้อนมูอ่ะ แม่นอยู่ครับ แล้วยังฉลากอ่ะ หาเมีย โอ้
ฉลากอยู่ด้านนี้ครับทำเสร็จนานแล้วแหละครับเนี่ยมาฉลากมา
เอาโอนได้บ่ โอนให้ก่อนได้บ่
ตัวอย่างอยู่ที่หมวกเนี่ยครับ
ใจเห็นเด้อ
โอ้ยมึงเอาฉลากมานับก่อน
เฮ้ย
น้องมึงเอา
ทำเนี่ยน้องน้องน้อง
น้องมึงเอาอีอันนะ
ล็อกไว้ว่าล็อกข้างกองหินเนี่ย
ล็อกไปแล้ว
ไอ้
จืดก็จืด
นับอีกอ่ะ13
เปียกบ่ได้น่ะละลายบ่ได้น่ะฝนตกใส่เปียก
เขาไม่ได้ล็อกหรอกเขาโลกผู้ชายพอ
มานี่มานี่
อีล็อกก็ยังเอาตรงไหน
เปียก
ซื้อผู้ไหน
สอง
นับรถนับรถ
สี่
มันจะมีเจ็ดถ้าไม่เจ็ดเจ็ดสามนะให้
หกแปด
ที่นับสลากนะฮะก็นั่นคือ
ไม่รู้ว่าจะล็อกตรงไหนเลย
เซียนเปิ้ลนะครับ
เอาแล้ว
12
คุณมุนเอามาเปลี่ยนก็ที่ว่าเอา
16 18 20 22 23 24 25 26
เอาโฮมมากัน
พี่เปิ้ลเอาไปหมดแล้ว
7 28
เบอร์ดีเอาไปหมดแล้วเรียกเอาไปหมดแล้ว
30
ดีนับเบอร์ที่ดี
32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73ครบครับ
มันไม่มี73แล้วถ้ามันไม่มีก็
มีพี่นาง73คนครับ73แพ้ครับก็รวมทั้งกรรมการทั้งรวมเป็น73
ก็ไม่รู้แล้ว
อ้าว
73แพครับผม แพละ 1,500 บาทรับประกันปลา30 กิโล
ให้ไม่ถึง30โลคืนละคนละ1,600
คนละ300ครับ
ให้ไม่ถึง30กิโลคืนคนละ1,600
นี่
เอาเงินที่
เป็นมุกจากเซียนน้อง เซียนน้องคือท่านนี้
ถามเอากับผู้รับเหมาครับผมเป็นคนเสียเฉย
ของแพ้คนแรก
ไหนโก้มันมีที่อะไรเนี่ย
โอ้ถ้าเงินครบใจนะไม่กี่เลย10 คน
อัชราเงินมา
จับฉลากนะฮะรวม การจ่ายตังค์พร้อมครับผม
ไอ้เอ๋งเป็นคนไม่ดีต้องเดินมองงานตรงเลย
หาเงินง่ายเนาะ นี่มันอาจจะว่าพี่บอป่าจะหาเงินง่ายมากเลย ตัวง่ายเด้อ
ของไอ้
มันบ้าบอกเขาแตกกันเลยเนี่ย ถ้ามันบ้าบอกเขาแตกกันเลย เรียกผมอันผมเลย
เอามาเอาเมียมันลำบาก
เมียเขาถือเดินไหนเขาก้อนหัว บัดในมือในจอ
ลำบากแล้ว เอาเมียมาลำบากพ่อบางคนเอาลูกมาหมดอ่ะ
ถ้าคนบางคนลงรถมาได้ก็ยังมาเนี่ย
ไปเดียวไปเดียว
เปียกแล้วหัวหน้า
เดี๋ยวเรียกจับไปเลย
เข้ามาเข้ามา 6
กรรมการก็ต้องจับไปเลยดิ
7
มีสองเลยมึงอ่ะ
8ไอ้ไป3มันเกิน เกิน8 9
ต่อไปแล้ว
10แล้วอันนี้10 10 11 11 12ครบ
ครับ11 12
ครบแล้วช่างอ่ะ
เบอร์เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยว
สองใบสองใบถูกแล้วถูกแล้ว
ไปดุนไป
เชียบ เพมา
โอ้เบอร์21
นู่นได้เบอร์ไหน21อยู่ทางไหน
แถวสองแถวสอง
ได้เบอร์เลย โอ้ได้ไกลอยู่
เครื่องนี้แหละ
จ่ายชิดเลยจ่ายชิด
เงิน
ไม่รู้จักนี่ นี่หอยดุ
เนี่ย 3 4
ดูกับเมื่อกี้
4แล้ว
4 5น้ำผม
ได้ผมตัวไหนมึงดู
1,000
มันต้องชัดเจน เอาไปเลย
จับ
เอาลึกๆ
จับเลย
หนึ่งเนาะมึงมือได้ละ เอาไปแล้ว
เบอร์ไหนแน่ดิ
ไอ้ยุดเจ้าว่าทุดจะลงกี่นี่
ลง
อันจับมาละอันจับมาละขออย่าฟังเด้อ
จะหลอดจับตายแกด้วย
ใครเดินได้ใคร
เอาไปหลอดจับตายแกด้วยนี่
บ่ไฟบ่ลงเจ้าเลย
บ่ไฟบ่ไฟทางมักเด้อ
มีของไอ้โก้
ไปแล้วนะ อันนั้นไปแล้วเจ้าเรียกที่ไหน เอาไปแล้ว
การจับฉลากหมายถึงการชี้ชะตาของเซียนแหว่า จะลงบริเวณไหนนะครับ เห็นว่าแว่วมาว่า กองหินกองหินว่าแต่พี่น้องเลย <laughs> ชีวิตเซียนแหนะครับ สนุกสนาน บริเวณนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ อยู่ในบริเวณที่เป็นลักษณะจะเป็นหุบเขามี ป่าอ้อยล้อมรอบครับ ก็ยังมา ฝนตกก็มา สู้กันทีเดียวครับผม
ไหนต้อมเรียกไหนต้อม โอ้แม่เอา
โอ้ ไหนพี่หลอดวะ
ตับเบอร์อะไรตับเบอร์อะไร
24นี่อยู่นี่แถว2
24แถว2ตับมันมาเด้อตับเด้อ
24ผมอยู่นี่นะ24เนี่ยทุ่นที่2อะไรคุณเนี่ย
ขยับไปเอาขยับไปเอา
73 แพครับพี่น้องหลังจากที่ท่านจับฉลากเสร็จนะฮะก็เป็นธรรมเนียมนะฮะของนักกีฬาเซียนแหนะครับที่ เคลื่อนแพ ลงไปในบ่อนี้ บ่อนี้บึกแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าก่อนหน้านี้คลิปในเส้นทางชีวิตคนหาปลานะครับก็จะมีบึกปล่อยประมาณ200กว่าตัวนะครับแล้วก็จะมีบึกใหญ่20โลถึง30โลประมาณ8ตัว9ตัว10ตัวนะครับ ปลานิลปลายี่สกปลาดุกนะฮะปลาช่อนนะครับก็ หลากหลายครับผม
มันก็ไปตัวน้องเหรอ
จากนี้ไปนะครับก็คงจะเป็นการ ดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะก็คือคลิปการลุ้น ดึง ลากเดือดหรือเปล่า ผมขออนุญาตนะฮะปิดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเราก็ จะไปพบกันอยู่ที่คลิปการดึงการลากนะฮะ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับขอบคุณครับ สำหรับการ รับชม บ๊ายบาย